ธนาคารไหนอ่ะอยู่ธนาเราธนาคารไหนอ่ะ
ธนาคารหน้าบ้านหน้าบ้านเราครับ
โอเคโอเคโอเคไปไป เรียกทุกคนรวมไปเลย รถเที่ยอะไรแรงกันอ๋อรถกูจะพังไอ้สัตว์ บางทีเรื่องของเด็กผู้ใหญ่ก็ไม่ควรไปยุ่งเว้ยเข้าใจปะ
มามาจอดมาจอดข้างๆก็ได้ชิโร่มาจอดข้างๆดิ มาจอดดูก็ได้
เฮ้ยชิโร่มึงเตรียมของให้เยอะเธอยัง
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ไอตีไปวันไหนเนี่ย
มาเยอะมาเยอะเอ้ยไปเช้านี้แล้วครับลุง
เช้านี้ฮะโอเค แล้วนอนตอนไหน
เนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวจะนอนแล้ว
โอเคได้
ไม้บอก
พี่มันดีพี่ตี
กูดไนท์ครับพี่กูดไนท์
ให้เธอไปนอนตอนไหน
พี่ไม่เล่นเกมผีก่อนหรือไงพี่
มันมีเกมใหม่เหรอเกมผีอ่ะ
ไม่มีเลยลุงอย่าไปเชื่อไม่มี
พี่ที่พี่ตีเล่นที่พี่ตีเล่นกรีดเมื่อคืนน่ะนะพี่
เออเมื่อคืนพี่ตีเล่นฮามากเลยนะครับคุณลุง
โคตรฮาผมนั่งดูพี่ตีโคตรหลุดอ่ะ
อะไรพัดโมเหรอ
ตก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมันคล้ายๆพัดโมแต่มันไม่ใช่
ตกใจ
ยากกว่าผมนั่งดูโคตรฮา
ตกใจอ่ะบ้านไฟไหม้ภาพ flashback แต่ตกใจหนักมาก
เรือล่มใน
ไอชิโร่อยู่ไหนวะ
จะไปไหนกูถาม
ลุงครับเยาวราชตอนผมตีสนับเยาวราชแบบได้แล้วครับลุง
เอามึงตีมาจากไหนอะ
เจสุนีตีตีไปช่วงช่วงเย็นครับลุง
ใครให้ของอะ
เออชิโร่ครับลุงชิโร่ครับ
โอเคโอเค มันบอกมึงไหมว่าขึ้นถึงบวกอะไร
เออบวกสามครับลุง
ฮะได้ถึงบวกสามเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตัวหลัง
อ้าวไอสัตว์อ้าวไหนมึงบอกมึงบวกสาม
ไอเวทอะไอตัว
ผมไม่รู้ครับ
ไอสัตว์
ผมไม่รู้ครับ
เฮ้ยพวกธนาคารมาทุกรอบเลยนะไอ้เหี้ยมามาทุกรอบเลยนะมันมัน drop ของดีปะ
ของดี
ม่วงครับ
รวย
ดีดีครับ
ถ้าทำทำอันนี้ทำบ่อย
แป๊บเลยครับผมแป๊บได้หมดทุกอย่าง
ทำทำบ่อยก็ไม่ต้องทำงานแก๊งแล้วครับลุง
ถ้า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 ทำทุกวันงานแก๊งไม่ต้องทำเลย
อ่างั้นก็เอางี้เป็นหลักเลยวนไปเรื่อยๆอ่ะ
เอาที่ตลอดไปเลย
ถ้าตรงนี้เราได้ไวเราก็จะไปได้อีกธนาคารหนึ่งได้
ใช่เหรอ
ปื๊ด
ครับเมื่อวานเมื่อวานไปได้ธนาคารของ บี บี ซี ที่ทะเลทราย ถ้ากระดาษอาสีจะเป็นพฤษภาครับ
โอเค
พฤษภาเยอะมากพวกอาไม่ไหว
บี บี ซี ก็เยอะเมื่อวาน
เยอะปะวันนี้เยอะปะ
โอ้โหเจ็ดแปดคนเลยนะ บี บี ซี วัน
มึงรวมดิ
เมื่อวานรอบสอง
แต่วันนี้แน่แต่วันนี้เอาแน่
รอบสอง บี บี ซี มา
แค่พี่ตียังเราว่าไปพอแล้วก็นะ
ขายที่เอง
ผมฟันได้ใช่ไหม
ไอ้บางหายไปแล้วไอ้บางอ่ะ
เดี๋ยวเทปปล้นแล้วเดี๋ยวเทปปล้นแล้วเป๊ปเป๊ปเดี๋ยวเทปปล้นแล้วไอ้เจ๊ไป
เวลาเราเวลาเราเวลาเวลาเวลา
อีกตั้งสามร้อยวิพี่
อีกตั้งสิบนาทีอีกห้านาที
เนี่ยทีเนี้ยพวกมันไม่ลืมไม่ลืมมาแล้ว ตอนแรกไม่มีเวลาขึ้นแม่งลืมกัน
ชน ผมจำได้ที่จอดหน้า
เอ้ยอีโวเดิมๆมันขายกันเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อวาน
เวลาเริ่มที่ไหนได้เวลารอ
อีโวเดิมๆมันขายกันเท่าไหร่อ่ะ
เขาบอกแล้วรอ
ถ้าราคาขายออกสามสิบห้าลุงมี
ไม่รู้
ล่าสุดเห็นสามห้าครับคุณลุง
ไม่ชัวร์แต่จริงๆมันถ้ามัน
สามห้าหรอ
ขอโทษอ่ะ
ใช่ครับเดิมๆสามห้าล่าสุด
สามเจ็ดแล้วกันนะ
เฮ้ยตัว
ลดราคาเรื่อย
มีใครจะส่งเงินไหมมีใครจะส่งเงินไหม
เอ้ยไทยได้เลยไทย
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด
เท่าไหร่อะไร
สองแสน
จะตีกันนะก็ดูแลตัวเองกันด้วยเด้อ
พี่เหลือกีฬา
จะตีอะไรกับใครอ่ะจะรันอ่ะ
หนึ่งหกเจ็ดสองแสนทีละคนนี้มาทีละคนนี้เดี๋ยวมันลิฟต์มัน
อย่า เด้อ
ชิโร่ไม่กล่องขายนะ
พรุ่งนี้ตอนบ่ายก็ต้องมา
กล่องเซ็ตอ่ะ
สะพายป่ะก่อนสะพายป่ะ
ยังบอสยังบอสไอ้เซิร์ฟไปไหน
ๆงั้นไม่ถ้าถ้าวันนี้ตีอยู่ก็เอาวันนี้เลยไอ้เหี้ย
ฮะ
เก้าวันนี้เลย
ไม่อยู่ไม่อยู่จะไปแล้ว
ลุงเออลุงลุงครับแล้วเสาร์อาทิตย์นะครับคุยว่าว่าไงครับลุง
เออยังไม่รู้เลยอ่ะมันยังไงอ่ะ
เขาไม่ติดต่อเลยครับเมื่อวาน
เขาหายเขาหายเมื่อวานมันก็ปิดครับมันไม่มาคุยครับ
เอาเหรอ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์
เมื่อวานมันนัดเราไว้อะ
ถ้า เสาร์อาทิตย์บิดขนาดนี้แล้วก็
ยังพี่ยังไม่มี
นัดเราไว้เมื่อวานแต่ว่าหายเลย
อ่า
เฮ้ยมันมันงัดยังไงก่อนนะไอ้เป๊ปช่วงแรกกูลืมไปแล้วว่าไอ้เหี้ยงัดตู้
อ่าอันแรกคืองานวัดพี่ที่เลื่อนไฟฟ้าพี่เลื่อนให้ไม่ให้โดนขอบข้าง
โอเคโอเค
อันสองก็เลื่อนเลขเก้าเลขอันที่
ไอ้ยไม้ใครยังไม่ได้ขึ้นบ้างอ่ะไม้อ่ะ
สิบห้าเลข
ของเทียน้อยอ่ะใครยังไม่ได้ติดบ้างอ่ะเหลือไอ้ผักเหรอ
ครบครบแล้วครับเอ้า
เหลือจูครับ
พี่ผัก
ไอ้ผักใช้อะไรอ่ะ
เหลือไม้อะไม่ได้ใช้ยังไม่ได้
พี่มีอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้างที่พี่พี่บอกผมอ่ะ
มีปากหลาม แล้วก็ไม้เป็นบวกห้า
เออดันได้ไหมเบสโหก็จบแล้วนะ
เออก็ดันไม้เบสบวกหกไง
ต้องหาแร่สี
ใช่มันใช้แร่สี
ตอนนี้แพงด้วย
ขุดอยู่
ขึ้นไปเจ็ดหมื่นเลยเหรอขึ้นไปเจ็ดหมื่นได้ไงวะเนี่ย
เขาบอกของที่แรที่สุดคือของเกาะกับแร่เนี่ย ของเกาะ
สีมันใช้เปลืองครับพี่
กาชาไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ของก่อนลอยฟ้าในการ
งั้นเดี๋ยวผมไปหมุนก่อนพี่ผักรอผมแป๊บนึงเพราะว่าเพราะว่ามันเหลือแค่พี่ผักแล้ว พี่ผักกับเมลอน
ไอ้เหี้ยเธอไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยมึงส่งระยะเผา
ถ้าถ้าไม่มีคนมาเราเตรียมตัวดันเลยนะ
ได้ครับลุง
เอาสองคนเอาเอาสามเอาสองคนมา
ย้ายเลยอ่ะ
เออ
เอาคนย้ายเลยอ่ะ
ขึ้นรถเข้าวอดิขึ้นรถเข้าวอดิเข้าวอเลขเก้าพอเลขเก้าพอเลขเก้าพอ
รอเลยเก้า
ก็มันโยกนะลุงมันเคยใช้แผนโยกมาแล้ว
โยกยังไงพี่ตีมันโยกยังไง
แล้วมาตีอ่ะ
อ่ารู้อยู่รู้อยู่
พอมันรู้ว่าเราผมไม่รู้ไงแล้วมันก็แบบกลับมา
หลักๆเลยคือมันจะได้เงินม่วงครับลุงรอบนี้นะแล้วก็ ซี พี ยู ที่เอาไว้ทำกล่องจูนครับ
เงินม่วงได้เยอะปะ
เงินม่วงเมื่อวานได้เยอะสุดคือแปดหมื่นสี่ครับน้อยสุดคือหกหมื่นสอง
แล้วแลกได้เท่าไหร่
เงินแดงหนึ่งต่อหนึ่งครับเงินเขียวหนึ่งต่อสามถ้าเอาไปแลก
มันขับมาดูเราก็หนึ่ง
อันนั้นน่าจะแกงตีอ่ะหรือว่ามันขับมาดูเราเนี่ยแหละ
คำเมื่อกี้เจอพอสคันเก่าพี่ยูอยู่
เหี้ย
สามหกไปสามหก
แต่แต่ว่าโอลิกันแตกหมดนะตอนเนี้ยโอลิกันแตกไฟฟ้า
หาเงินให้เธอเธอขึ้นของกันจะได้รีบ
เหลือแร่สี
ขึ้นตีสักทีไอชิโร่อยู่ไหนอะไม่เห็นมาเลย
เห็นว่ามันรีโหลอดอยู่ครับลุงมันรีโหลอดอยู่ครับลุง
ผมดูว่าพี่มีไม้ไม้พูแล้วแล้วก็แบบเอาไปขึ้นไม้เบสผมก็เลยไม่ได้ถาม
ใครไม่มาบ้างอะวันนี้วันหยุดเหรอใช่ปะวันนี้วันหยุดใช่ปะ
น่าวันนี้วันหยุดครับลุงแต่ส่งกันแก๊งเหมือนเดิมครับ
ครบแล้วเหลือเมลอน
เอากันหน่อยกูจะเริ่มตีแล้วนะเว้ยเฮียจักรพรรดิเนี่ยรีบดันกันหน่อยดิ active ตัวเองหน่อยสัตว์จะได้ขึ้นจักรพรรดิย้ายบ้านสักทีนึงไอ้เฮียเบื่อแล้วตรงนั้นน่ะอย่างเฮียอะไรเราจะไปเขาโคเคนกันเว้ยไกลหน่อยแต่มันแน่นอน
ฮะเขาโคเคน
เออเขาโคเคนเลยยอดบนสุดเลยสัตว์
ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยเหรอ
เออ
เอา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 
ว่าจะวิวดีน่าดู
สูตรดำเขาโคเคนเงี้ยเหรอ
เออ แบบเหินทีลงล่างเมืองอ่ะเหินจากบ้านอ่ะ
หมดหลอดมีให้เห็น
ไปขึ้นรถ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 ไว้ขึ้นรถไว้
ไปดูเธออีกธนาคาร
มามาจะเยื่อนจะจะเลื่อนแล้วนะจะจะเคลื่อนแล้วนะไปไปไปมามามาขึ้นรถดิขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมามามาไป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 มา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 
ตินมาพี่รออยู่ติน
เร็ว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 มันจะงัดแล้วเร็วกูบวกเลยนะกูชนเลยนะเธอ
ได้ได้ครับลุงได้เลยครับได้เลยครับ
เล่นเล่นเล่นไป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 เล่น โอ้ยอีเหี้ยเอ้ยหันผิด
โอ้ยโอ้ย
ไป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 
มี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 บูทบูทบูทสวย
ดันดันมาหน่อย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 
ไม่ไหวเยอะจัด
เล่นใจเย็นเว้ยเล่นใจเย็นเฮ้ยดันดันมาหน่อยดันมาหน่อยเขามาชุบอยู่ด้านหลังเนี่ย ได้ป่ะพี่ลูก้า
คือหาเยอะจัดสัตว์
เยอะไปน้อง
มีดได้
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันดิคุยกันให้ใครจะบูท
เอ้าไอ้เหี้ยโดนกูเฉยเลยสัตว์ ข่วยไม่ได้เล่นเลยเหี้ย สองรอบไอ้สัตว์ ไม่ไหวไม่ไหวเยอะจัด
ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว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 นั้นชุบแล้ว
ไทยก็หาชุบกูเดอร์ไอสัตว์
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เขาเกิดเหรอ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิเดี๋ยวเพื่อนเขาเพื่อนหมดเลยใครแทงอ่ะรู้อ่ะ
โอ้โหเหี้ย ของมันเยอะจัด
เออใช่มันจะหมดแล้วป่ะดูดูดีๆดูดีๆเผื่อ
ที่เจอเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยมาเชแดงสวิตเบดเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย แต่ทำไมพวกนี้เล่น story ละกากจังวะพฤษภาเนี่ย เต๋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 น้องเต๋ไม่มาชุบลาเต๋ มันยังไฟกันต่อมันไม่จบอีกเหรอ มันยังไม่จบเหรอ
อีพอไว้ใจเพื่อน เอาทีโทษ ทีเอาทีเอาเพื่อน
แทงไม่ได้เว้ย
โอ้ย เจ็บเจ็บ มันยังไม่จบอีกเหรอ มันยังงั้นไม่ได้อีกเหรอ
ธนาคารนู้นจบแล้วครับ
จบครับ
ใช่
อ๋ออันนี้ยังไม่จบอันนี้ยังไม่จบ
ไม่ต้องตามเขาไม่ต้องตามเกมเขาลงมาลงมาลงมาเนินเนินเนิน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
หลบหลบ
เล่นได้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 
โยโยโย
เจ็บเจ็บหลบเจ็บหลบเจ็บเจ็บเจ็บ
เอาดิเพื่อน ไว้ การตรงนี้ไว้อะอย่าให้เขาไปชุบข้างในอะพอ คุมตัวเล่นไว้คุมตัวเล่นไว้ ขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายหน่อยขึ้นซ้ายหน่อยขึ้นซ้ายหน่อย
กลับไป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 หน้าธนาคาร บี บี ซี มากลับไปหน้าธนาคารได้ยินเปล่า
เราชุบได้เราไหลชุบได้เราไหลชุบได้อย่าเพิ่งตายกันหมดเราไหลชุบได้เราไหลชุบได้แย่งกันมาแย่งกันมา บี บี ซี มันมาโอเคสวย
มา บี บี ซี มา
มา บี บี ซี มาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไปไปไป
ชุบเพื่อนดิ
ชุบแล้วพี่เจฟคนนั้นชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
แคนให้หน่อยพี่เจฟแคนให้หน่อย
มีอีกป้าไอ้เหี้ยเราได้เนี่ยเราชุบเพื่อนได้เนี่ย ได้ปะวะ มันยังงัดกันไม่ได้อะนะ สวย
ชุดละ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  อ้อนกันที
เชออน เล่นได้เล่นได้ค่อยๆเหยียบเล่นได้ยังงานไม่เสร็จงานเสร็จยัง ยังงานไม่เสร็จเล่นได้ค่อยๆค่อยๆเราเล่นชุบตรงนี้ค่อยๆค่อยๆมันมันบีบีซีมันบอกนู้นแล้ว ตายหมดแล้วเหรอ
ลุกขึ้นแล้วชุบต่อนะพี่อะ ชุบต่อชุบต่อชุบต่อ
อ้อนเด้งศพอ้อนศพทับ
ชุบเพื่อนไปเราเล่นไหลได้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนค่อยๆชุบเพื่อน ค่อยๆชุบเพื่อน ไอ้เหี้ยกูถีบกูแตก
ลุงลุงเล่นเลยครับ
เออเออมึงชุบไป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 
ชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับ
ชุบไปชุบไปค่อยๆชุบเพื่อนไปไหลไปไหลไปไหลไป ไอ้เหี้ยมีดอยู่ไหนวะเนี่ยสัตว์ ไม่ใช่กด W จะถีบ ไอ้เหี้ย ตอบหมดเหรอวะ ถีบหนึ่งที เพื่อนแทงกูไอ้สัตว์ ค่อยๆดันค่อยๆดันไอ้เหี้ยไม้มา เอาไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย พ่อมึงตาย ชุบดิชุบดิมึงชุบดิสัตว์
พี่ชุบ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 
เออที่ชุบผมหมดพี่
กันหน่อยพี่ชุบละ
ทีบหน่อยพี่แก๊ปพี่แก๊ปพี่แก๊ปทีบหน่อยพี่แก๊ป
ทุบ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 
โดนงัด
ผมหมดนะ
ทีพอทีพอ
มึงถือปืนมาทำไมน่ะไอ้เหี้ย มึงถือปืนมาทำไมเนี่ย ใครไว้สัตว์ ไม่สนับมันปิดตัวชุบไม่ได้ไงผมเลยเอามาเล่นสนับ เดี๋ยวเล่นมาเชดีกว่าถ้างั้นนะ
มึงเพิ่งไปยืนเตะคนนึงเลย
สวย
อุ้ยไอ้เหี้ยวิ่ง
ตัวนั้นตัวนั้น
สนับปะ
โอ้โหสัตว์เซไกลกัน เซดาจัง
เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้ มียาปะผัดมียาปะ
จะปั๊มเหรอ
มันยังงัดไม่เสร็จอีกเหรอถามจริง
หมดเลยอะ
เปล่าเปล่าเปล่า
กระเป๋าห้าเจ็ด
ยืนครบเรื่องสามสี่คนอะ
เล่นกับเพื่อนก็ได้นะ
ไม่ไหวครับไม่ได้เล่นมีดนานเกินครับ ไม่ได้เล่นนานเลยดีกว่า ไม่ไหวทุกอาวุธเลยนอกจากสนับ ไม่เข้าอ่ะขี้เกียจ เล่นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เก่ง เจอ story ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็กลับมาครับ ขี้เกียจเกียจฝึก เหนื่อย น่าเบื่อด้วย
เชื่อป่าวว่าข้างในงัดไม่ได้ชัวร์
เออ งัดนานจัด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย
อืมน่าจะงัดยากละมั้ง
ไม่เข้าขี้เกียจ เข้าทำไมอะขี้เกียจเข้า ผมเก่งนี่ผมไม่ได้เคยเข้าแบบว่าไม่ได้เก่งเพราะห้องการเวลาที่อะไรเลยนะ เก่งเพราะ story ในเมืองนะเดี๋ยวเจอสถานการณ์จริงก็เดี๋ยวก็เก่ง
ไม่รู้ว่า
ได้ตีบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ตี
ไม่รู้เลยอะ
ไปฉี่แล้วนะ
ไม่ยิงแต่มีมาหนึ่ง
ถ้าพวกกูเอ๋อนี่กูรอพฤษภาแน่ไอ้สัตว์
ไม่ต้องปล้นเขานะไม่ได้ปล้นกันใช่ไหม
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษครับ
ขอบคุณนวัน
เฮ้ยไอ้ตา
หมอชุบเลยนะคะ
ได้เลยได้เลยเลยทั้งหมดนะครับ
ยาก็หมด เหลือศูนย์
เชื่อแบบแบบแม่งหายว่ะ
มาตินมึงถือปืนทำไมอ่ะมาติน
ผมผมไว้เนี่ยครับที่ชุบหมดครับลุงแล้ว
นั่นนะไม่ได้ที่ชุบหมดอย่างเดียวตายด้วยสัตว์
ได้